ฮัลโหล สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีธาตุไฟนะคะ ประจำวันที่ 16 ถึง 30 เมษายนนี้ค่ะ ชาวราศีธาตุไฟนะคะ ก็คือชาวราศีเมษ ชาวราศีสิงห์ และชาวราศีธนูนะคะ ชาวราศีนี้สามารถเข้ารับชมได้ทั้งลัคนาและก็ราศีเลยนะคะ เราใช้หลักการแบ่งลัคนาราศีตามหลักของ Western Astrology หรือว่าตามศาสตร์ของตะวันตกนั่นเองนะคะ และการอ่านในครั้งนี้ก็คือการอ่านโดยทั่วไปหรือที่เรียกว่าเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ซึ่งการอ่านแบบนี้อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะสลับกันนะคะ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน โอเค เอาละค่ะอันดับแรกนะคะ ก็ขอ Happy สงกรานต์ Days นะคะ ให้กับทุกๆคน ก็สำหรับในปีนี้นะซิมีความรู้สึกว่า อากาศมันร้อนมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะสำหรับคนที่จะต้องเดินทางไกลก็ขอให้เดินทางกันอย่างปลอดภัยนะคะ เที่ยวกันให้สนุกแล้วก็ปลอดภัยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะที่ตรงไหนดี สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมาเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ จากหน้าไพ่ตรงนี้ซินมีความรู้สึกว่ามีคนหนึ่งคนอะที่เขา อาจจะค่อนข้างทำตัวไม่ค่อยน่ารักในอดีตที่ผ่านมานะคะ อาจจะมีการคิดหรือว่าตัดสินใจอะไรบางอย่างที่มันรวดเร็วเกินไป มั่นใจในตัวเองมากเกินไปนะคะ แล้วก็ใช้อารมณ์มากเกินไป แล้วก็มานั่งเสียใจทีหลังในตอนนี้ นะคะ เพราะว่าดู energy จากไพ่เนี่ย ที่ main energy ในที่นี้เป็นไพ่ Queen of Pentacles เนี่ยนะคะจะมีความรู้สึกว่าก่อนหน้านี้มีคนที่แบบตัดสินใจอีกอย่างหนึ่ง ไปแล้ว แล้วตอนนั้นอาจจะคิดว่าเออตัดสินใจดีแล้วเลือกดีแล้ว แต่ว่ามาในตอนเนี้ย เนี่ยในช่วง2สัปดาห์ตรงเนี้ยมีความรู้สึกเสียดาย มีความรู้สึกเสียใจ มีความรู้สึกว่าการตัดสินใจตรงนั้นนะเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาด รู้สึกเสียใจกับการตัดสินใจครั้งนั้นของตัวเอง เลือกได้อยากที่จะกอบกู้ทุกอย่างกลับมาใหม่ให้เหมือนเดิมนะคะ ซึ่งในสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ตรงเนี้ย เท่าที่เห็นในตรงเนี้ยมีคนที่จะกลับเข้ามานะคะ เพื่อที่ว่าอยากที่จะกอบกู้บางสิ่งบางอย่างกับคุณธาตุไฟ เพราะว่า energy ของตัวคุณเองเนี่ยเป็นไพ่3ถ้วยกับไพ่ Hangman เอาจริงๆคุณก็ เริ่มปล่อยวางความสัมพันธ์นี้แล้ว เริ่ม move on ความสัมพันธ์นี้แล้วแหละ มันอาจจะไม่ได้ 100% แต่ว่าตัวคุณเองก็เริ่มที่จะแบบ move on แล้วก็เริ่มที่จะพยายามในการที่จะทำใจยอมรับได้แล้วเกี่ยวกับในเรื่องของความเป็นจริงของความสัมพันธ์ ส่วนเขาได้เป็นไพ่ judgment แล้วก็เป็นไพ่7ไม้เท้า คือเขาเพิ่ง realize ได้อะค่ะว่าสิ่งที่เขาตัดสินใจไปอะมันไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิด หรือมันไม่ได้ทำให้เขารู้สึกเหมือนที่เขาเคยจินตนาการมาก่อน เช่นสมมติว่า สมมตินะ สมมติว่าเขาเลือกอีกคนนึง แล้วเขามีความรู้สึกว่าคนนั้นน่าจะเติมเต็มเขาได้ คบกับคนนั้นแล้วจะมีความสุขกว่าเรา เพราะคนนั้นดีกว่าตรงนั้นดีกว่าตรงนี้ อะไรก็แล้วแต่ แต่พอเขาได้ไปคบได้ไปใช้เวลาตรงนั้นจริงๆ เขามีความรู้สึกว่าไม่ใช่เลย เขาคิดผิดมาก คิดผิดทุกอย่างนะคะ ตัดสินใจผิดทุกอย่าง แล้วก็ได้เรียนรู้แล้วว่าทำอะไรผิดพลาดไป ทีนี้ตอนนี้อยากแก้ไข เพราะฉะนั้นการกลับมาเนี่ย คนนี้พยายามมากๆในการที่จะดึงคุณกลับไปเหมือนเดิมนะ แต่ว่าธาตุไฟดูมองแล้วก็พิจารณาความสัมพันธ์นี้ตามเหตุแล้วก็ผลมากกว่านะคะ ดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงต่อไป ขอไพ่เพิ่มเติมให้กับธาตุไฟหน่อยค่ะ สำหรับในช่วง2สัปดาห์ตรงนี้นะคะ ธาตุไฟของเรานะ เป็นไงบ้าง คุณไม่เต็มร้อยแล้วอะกับคนคนนี้ จริงอยู่ที่ว่ายังคงมีความรักแล้วก็มีความรู้สึกดีกับเขาอยู่ คุณยังคุยกับเขาได้นะ แล้วก็ยังคงที่จะสื่อสารอะไรใดๆกับเขาได้ แต่ว่าคุณก็ไม่ได้พร้อมที่จะรับเขากลับเข้ามา 100% ขนาดนั้นนะคะในตอนนี้ แล้วเขาล่ะคะเป็นยังไง เขาดูจะพยายามมากๆเลยอะในการที่แบบจะยังให้คุณกลับไป อยู่ในชีวิตของเขาอีกครั้งหนึ่ง เขากลัวมาก กลัวว่าอะไรรู้ไหม กลัวว่าตัวคุณเองอะ จะไม่เลือกเขาแล้ว หรือว่าจะไม่ให้โอกาสเขาแล้ว เขากลัวว่าเขาจะไม่ได้รับโอกาสอีกแล้วจากคุณ เพราะว่าคุณน่ะเป็นคนที่ดีมากจริงๆ แล้วเขาก็เชื่อเหลือเกินว่าถ้าไม่ใช่เขาอะ ก็พร้อมที่จะมีคนอื่นๆในการที่แบบจะมารักคุณ หรือว่าจะมาเห็นคุณค่าของคุณตรงเนี้ย เพราะฉะนั้นน่ะ คนเนี้ยตอนเนี้ยกลัวมากนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณคะในตอนนี้ เขาโทษตัวเองหนักมาก เขามีความรู้สึกว่าเขาแย่มากที่ในอดีตเขาไม่ยอมที่จะแบบรักษาคุณเอาไว้ให้ดี ที่ในอดีตเขาตัดสัมพันธ์คุณแบบนั้น ที่เขาแบบหลีกเลี่ยงไม่ยอมพูดคุย ไม่ยอม ในการที่จะสื่อสารหรืออะไรใดๆ เขารู้สึกแย่มากที่เขาทำตัวแบบนั้นนะคะ แล้วตัวคุณล่ะคะ คุณ รู้สึกยังไงกับเขาในช่วง2สัปดาห์ตรงนี้ เอาจริงๆอาจจะเป็นเพราะว่าธาตุไฟก็รู้จักเขามาในประมาณหนึ่งแล้วไหมอะ ก็เลยดูไม่ได้โกรธอะไรมาก คือคุณไม่ได้โกรธอะไรเขามากเลยนะ เพราะว่าลึกๆอาจจะรู้อยู่แล้วว่าคนคนนี้นิสัยเขาเป็นยังไง แต่ว่าสิ่งที่คุณรู้สึกก็คือคุณเสียความรู้สึก ที่แบบ ทำไมถึงไม่เห็นแก่สิ่งดีที่เคยมีร่วมกันมาเลย ทำไมถึงไม่เห็นแก่ความดี ทำไมถึงไม่เห็นแก่แบบสิ่งที่มันเคยมีร่วมกันมาเลย ทำไมถึงแบบมาตัดสินใจแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย ธาตุไฟนะ รู้สึกยังไงอีก แล้วก็คุณเข้มแข็งมากขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นซินมองว่าธาตุไฟดูไม่ได้ให้ โอกาสเขาง่ายๆนะคะ ตรงนี้ดูแล้วคุณอาจจะรอดูไปก่อนว่าคนคนนี้การกลับมาในครั้งนี้คือเขากลับมาแล้ว เขาทำดีจริงไหม พิสูจน์ตัวเองได้จริงไหม อะไรจริงไหม รู้สึกผิดจริงหรือเปล่า แต่จาก energy ไพ่ตรงนี้ก็สามารถบอกได้ว่าเขารู้สึกผิดจริงๆ และต้องการคุณกลับไปจริงๆนะ สิ่งที่เห็นคือเขาจะพยายาม แล้วความรู้สึกหรือว่าความต้องการของคุณสองคนไม่เท่ากัน ธาตุไฟจะมีความรู้สึกว่ายังไม่ต้องมาอะไรกับเรามากได้ไหมในตอนนี้ แต่เขาว่ามีความกลัวมากว่าถ้าเขาไม่อะไรกับคุณในตอนนี้เขาจะเสียคุณไปจริงๆ เขาคิดว่าตอนนี้เขายังพอที่จะดึงคุณได้อยู่ คุณอาจจะยังมีเยื่อใยบางอย่างกับเขาอยู่ เพราะฉะนั้นก็เลยยังอยากที่จะแบบ ทำเพื่อที่ว่ายังให้ได้อยู่ด้วยกันต่อไปนะคะ เอาคำความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟ 2 สัปดาห์ตรงนี้คิดว่าการกลับมาตรงนี้ทำให้ตัวคุณเองมีความ ค่อนข้างที่จะคิดแล้วก็ได้ทบทวน คุณยังมีความไม่แน่ใจอยู่มาก แต่ถามว่าจะได้รับการตัดสินใจอะไรไหมจากชาวธาตุไฟคิดว่าก็ไม่ นะคะ เพราะว่าดูแล้วอย่างที่บอกคือคุณต้องการที่จะ make sure จริงๆว่าคนคนนี้เขาแก้ไขหรืออะไรจริงๆหรือเปล่า ถามว่าลึกๆตัวคุณธาตุไฟยังรักคนคนนี้อยู่ไหม ก็มองว่าตัวคุณเองยังรักอยู่ยังคงมีใจอยู่ แต่ส่วนหนึ่งคือคุณก็ปลงแล้วกับเขาอะบางนิสัยของเขาอะนะ หรือความเสียใจที่เกิดขึ้นในอดีตก็ทำให้คุณปลงแล้วในระดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นสำหรับตรงนี้ธาตุไฟมีเกณฑ์ที่ว่าจะมีคนกลับมาแล้วก็อยากดึงคุณกลับไปนะคะ คนที่เคยทำคุณเจ็บนั่นแหละ ทีเนี้ยก็ขึ้นอยู่กับคุณเลยว่าคุณจะให้โอกาสหรือไม่ให้โอกาส แต่ว่าตามหน้าไพ่ตรงนี้เจนไม่เห็นว่าจะมี energy ของการตัดสินใจนะคะ มีแต่ energy ของการที่แบบดูๆไปก่อน แล้วก็มี energy ของเราในตรงที่ว่ามีความใจอ่อน มีความรู้สึกหวั่นไหวประมาณนี้นะคะ เอาละค่ะสำหรับของชาวธาตุไฟนะคะ ก็คงจะต้องให้เวลาเนาะเป็นการช่วยพิสูจน์ไปนะคะสำหรับกรณีนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอขอบคุณสำหรับการ subscribe นะคะ การกดไลค์ คอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ รายละเอียดของการดูดวงส่วนตัวต่างๆ อยู่ใน description box เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รักษาสุขภาพกันค่ะทุกคน และเดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ